Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับจริงๆแล้วปกติทุกๆเย็นวันพุธเราจะมาเสิร์ฟข้าวสารอาหารแห้งกันนะครับว่าพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีเนี่ยจะมีแพ็คอะไรมาใหม่มีกิจกรรมอะไรมาใหม่นะครับผมแต่ว่าเผอิญว่าวันนี้นะคือผมก็ยังเพลียๆอยู่นะครับก็เลยนอนเล่นชิลๆกันไปนะครับผมเนาะก็ ไม่รู้คิดยังไงนะครับผมคือก็เอา ID มาไล่เปิดทีละ100ทองนะครับ เผื่อมันดวงดีไงวันสุดท้ายไงแพ็คกุลิตอ่ะคือใจผมก็อยากได้กุลิตเก็บใส่ ID ไก่สักครั้งสักตัวหนึ่งนะครับผมไม่เนมาโรนัลโดเมสซี่เลยสักอันหนึ่งอ่ะนะเมื่อกี้ไปเปิดเบคแฮมมานะครับหมดไป 1,200 ทองแบบไม่ได้อัดคลิปนะก็เกลือนะครับไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งเลยครับผมก็เลยมาเปิด ID ไก่คุณดูที่ถ่ายดิ ID ไหน ได้ลิเบลลี่มาตกใจร้องเฮ้ยเลยครับจากสลึมสลือแบบว่ากำลังจะหลับเลยนะครับผมเฮ้ยเลยนะ ลองทายดูฮะ ID ไหนครับ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นหน้าม้าพี่โคอีกนะ ID นี้นะ ID ไก่เนมาครับทุกคน <laughs> ตื่นเลยผมตื่นเลยนี่คลิปที่แล้วจำได้ว่าผมเปิดไป900ใช่ไหมครับเปิด10ไปได้ลาอูไปใช่ป่ะแล้วเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยผมเอาทองที่ได้ทีละ10บาท10บาท login วันละ10บาทน่ะโคตรขลังเลยตอนแรกมี50ทองใช่ป่ะแล้วก็เอา10บาท10บาท10บาทมารวมๆกันน่ะเป็นประมาณ140นะครับก็เลยเปิดไป100ว่า แบบไม่ใช่พุอ่ะแต่ว่าเป็นแสงไฮไลท์มาตกใจไม่ได้อัดคลิปไง ตกใจถึงกับตื่นเลยนะครับผมนึกว่ากุลิตมากุลิตมานี่จะลั่นบ้านเลยนะแต่ว่าได้ลิเบรี่มาครับพี่บากขาดใจโอ้โห มีบางท่านบอกว่าพี่ไม่รีวิวลิเบรี่เลยครับพี่อย่างที่ผมบอกครับช่วงนี้ 2-3 วันนี้ผมค่อนข้างเพลียนะครับผมก็ บางทีอาจจะทำไม่ทั่วถึงยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าได้ลิเบรี่มากับ ID ไก่เนมามาอีกหนึ่งตัวครับโอ้ยเดี๋ยวจัดลงทีมด้วยเลยละกันนะครับไหนๆก็ได้พี่บากมาแล้วนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพาทุกคนไปดูคลิปที่ผมเปิดได้ก่อนดูนะอันนี้ผมกดทีละ10บาทนะครับนี่อันนี้คือคลิปที่ผมอัดไว้นะทีละ10บาทตอนแรกมี50บาทใช่ป่ะ ทองมัน10บาทมันโคตรขลังเลยเว้ยเฮ้ย login วันละ10บาทตอนแรกได้90โอ้โหโอเคมีดีที่50ทองด้วยนะครับก็เลยเป็น140ทองนะครับผมแล้วเปิดไปแล้ว10ครั้งนะครับอยากได้กุลิตใจแทบขาดถ้าเกิดมาได้ยืน ID ไก่นี้มาที่ผมจะซูฮก <laughs> เปิดลาอูไปได้จำได้ใช่ป่ะนะครับแล้วก็อยากได้กุลิตโคตรๆเลยนะครับผมแต่คิดว่าดวงมันคงน้อยแหละนะก็อัดคลิปไว้ขำๆนะครับผมสรุป100มาได้แบบว่านี่ ทุกคนเอ้ยแทบจะลั่นบ้านตื่นตาสว่างเลย โอ้โหเขาว่ากันว่าวันสุดท้ายนี่โคตรขลังแต่สุดท้าย ถ้าเป็นกุลิตนี่มันจะโคตร perfect เลยครับทุกคนโอ้โห 100 บาทขัดใจครับทุกคนเอ้ย แล้วผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้นะก่อน ID นี้นะผมก็เปิด100ทองไว้ขำๆอีก ID หนึ่งได้ลิเบอรี่เหมือนกันนะครับ เนี่ยจะหาว่าโกหกโมเนนะครับผมนี่เป็นอีก ID หนึ่งนะฮะ หลังคาสีลุงปุ๊บผมกดอัดเลยนะครับผม100ทองเหมือนกันคนละ ID กันนะ ได้เบอร์7ลิเบอรี่เหมือนกันครับกดข้ามไม่ได้เพราะเป็นคลิปนะครับนี่ แม่เสียวๆว่าก็ลูกกุลิตจะมา2รอบติดอะ แล้วผมไม่ได้เปิดเยอะด้วยนะครับเปิดแบบว่า2ประมาณ 2-3 ID นะ ID แรกเป็น ID เบคแฮมนะครับหมดไป 1,200 ทองนะครับผมเมื่อกี้นอนเปิดแบบไม่ได้อัดคลิปนะครับแล้วก็เปิดอันเนี้ยได้100ทองรีบกดอัดเลยนะครับผมริเบรี่กด100ทองนะอันเนี้ย ถือว่าเป็นการเปิดวันสุดท้ายที่โคตรดีเลยนะปกติผมก็จะหยอดนะวันสุดท้ายผมจะหยอดไป100 200แบบนี้นะครับผม ID ละ100อะไรเงี้ยขำๆนะครับเผื่อฟุกนะครับแต่รอบนี้ฟุก2 ID เลยนะครับผมได้ริเบรี่มา2 ID เลยนะครับอ่ะแล้วจะยืนยังไงล่ะครับเนี่ยถ้าใช้แผนนี้อาจจะไม่เหมาะในการยืนเนาะแล้วก็ตอนนี้มันขาดกลางรับเอาจริงนะขาดกลางรับมาครับแต่ว่าได้ริเบรี่มายืนปีกยังไงวะจะยืนแบบไหนดีวะเนี่ยโอ้โห ใส่ทีมไปก่อนแล้วกันลิกิปุสออกไปก่อนยืนแบบไหนดีครับเนี่ยทุกคนเอ้ยริเบลลี่เอามายืนแทนเมสซี่เหรอ ตอนนี้ไม่รู้จะยืนแบบไหนเพราะตัวมันเริ่มล้นแล้ว <laughs> เอาลูมินิเก้ออกเหรอ <laughs> เดี๋ยวเอายังไงดีวะลูมินิเก้ออกไม่ได้ เอาใส่แทนเมสซี่ไปก่อนแล้วใส่เฉยๆใส่เฉยๆนะครับแต่ว่ายังคิดแผนไม่ออกนะครับใครคิดแผนออกก็บอกหน่อยนะครับผมโอ้ตอนนี้ทีมเริ่มล้นแล้วทีมเริ่มล้นแล้ว ฟาบเข้าไปนะครับ105บ้าไปแล้วยังไม่ได้ใส่ booster เม็ดที่2เลยมา105แล้วอะโอ้โหถ้าเป็นโค้ชอินซากี้นะครับผมค่าพลังค่อนข้างดีนะครับขอใส่สุ่ม booster นิดนึงนะครับผม hard worker ไม่เอาครับปั๊บเข้าไป แข็งแกร่งไม่เอาครับปึ๊บเข้าไปเฮ้ยอย่าเปลืองอย่าเปลืองอย่าเปลือง striker จริงก็ได้โอเคขอแค่นี้ก็พอนะครับผมนี่ดูค่าพลังข้างในนิดนึงนะครับผมตัวนี้ไม่ได้รีวิวนะครับทำไม่ทันนะครับต้องขออภัยถ้าเกิดว่าผมเปิดได้ไวกว่านี้ผมอาจจะมานั่งรีวิวให้นะครับผมแต่วันนี้คงไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มีแพ็คใหม่มาอีกนะครับตาเบอร์แล้วผมตาลอยมากตอนนี้นะของบอลเลี้ยงบอลของบอลเด่นนะ100บวกเลยนะครับผมนะก็เป็นอีกตัวนึงที่พิ้วนะครับแต่ speed นะ speed 90 สีฟ้าสวยนะครับผม speed ต้น 95 เตะแรง 91 อันนี้ auto นะเนี่ยเดี๋ยวขอเล่นก่อนแล้วกันนะครับปกติถ้ารีวิวผมก็จะลองปรับไปปรับมาดูนะฮะขอ auto ไปก่อนแล้วกันนะครับ จบสกอร์ 87สวยๆสวยๆไป skill พิเศษ momentum dribbling ได้อีกหนึ่งตัวเข้าทีมเนมาครับ <laughs> ขาดกลางรับนี่แหละฮะแม่ถ้ามีอีก50ทองเดี๋ยวจะไปสอยแฟงไลกาดนะครับแฟงไลกาดยังมีเวลาอีกหน่อยนึงนะครับผมประมาณ4วันนะหมดวันจันทร์ใช่ไหมเดี๋ยวเก็บทองอีก4-500 ไม่ถึงหรอก100-200นะครับเดี๋ยวลองสุ่มแฟงไลกาดดูอีกทีนึงนะครับเผื่อจะดวงดีดวงฟุกนะครับผมไอดีไก่ดีมาโอ้โหของอะไรมันโคตรดีขนาดนี้ไว้ดีนี้เนี่ยก็หาว่าเป็นหน้าม้าพี่โคหน้าม้าพี่โคนะครับโอ้ยนี่ใครที่เพิ่งเข้ามาดูซีรีส์นี้คลิปนี้เนี่ยก็จะบอกว่าสายฟรีจริงเหรอเนี่ยสายฟรีจริงเหรอเนี่ยสายฟรี 100% ครับแต่เล่นด้วยความขยันอดทนนะครับผมแล้วก็อาจจะดวงดีด้วยนะ <laughs> ได้ตัวดีๆมาบ่อยเหลือเกินนะครับผมโอ้ยภูมิใจเหลือเกินเป็นไอดีลูกรักที่โคตรภูมิใจเลยครับไอดีนี้นะฮะอ้าวพี่วันนี้แล้วไม่บอกข่าวสารกันนิดนึงเลยครับถ้าข้อมูลที่เป็นทางการนะครับผมพี่โคก็ได้มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับผมหลังจากที่แหมหยุดอัปเดตไป2 สัปดาห์เนาะก็วางแผนแพ็คไว้ยาวๆนะครับพรุ่งนี้กลับมาแล้วสำหรับการ์ดเขียวนะครับ Player of the Week นะครับเป็นการ์ดเขียวไม่มีการ์ดม่วงเปยออกมาแค่ตัวเดียวนะครับผมก็เป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับรูปนี้เลยนะครับผมรูปอำลาบาเยิร์นมิวนิกนะครับกับแชมป์ท้ายของเขานะครับโทมัสมุลเลอร์นะครับเปยมาตัวเดียวเลยไม่มี booster ด้วยนะครับจริงๆถ้าเป็นพวกนักเตะของ partner หลักอะไรแบบนี้เนี่ยคือถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับพี่โคน่าจะทำเป็นการ์ดโมอะไรอะเขาเรียกว่าอะไร momentum moment iconic moment <laughs> เหมือนไอคอนเมื่อก่อนคือเป็นการ์ดในความทรงจำอะไรเงี้ยนะเป็นการ์ดพิเศษนิดนึงนะค่าพลังไม่สูงไม่เป็นไรแบบมีการ์ดแบบเป็น unique เนี่ยวิบวับวิบวับเหมือนพวกการ์ดฟอยล์สมัยก่อนนะครับเพื่อให้เราหน้าเก็บหน่อยนะครับผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะคือไม่ต้องเก่งเดี๋ยวจะหาว่าทำการ์ดออกมาเก่งเวอร์อะไรเงี้ยก็เอาเป็นแบบในความทรงจำก็ได้นะครับผมเป็นรูปสวยๆรูปการ์ดก็ได้เปิดมาการ์ดเดียวครับก็เป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับส่วนแมนยูแหละครับพี่ <laughs> ไปวกถึงแมนยูทำเพื่ออะไร ถ้าเราย้อนกลับมาดูในเกมนะครับผมแพ็คที่วางไว้ 3-4 แพ็คเนี่ยก็จะหมดลงนะครับผมแพ็คใหม่ก็คงมาพรุ่งนี้นะครับโดยเฉพาะมาแทนแพ็ค European Cup Attackers เนี่ยแต่ก็อาจจะเป็นพวก Showtime นะเพราะว่า Epic มันมารัวๆเหลือเกินนะครับอาจจะสลับมาเป็น Showtime ด้วยนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือพวกแพ็คดราก้อนบอลนะครับหมดเวลาเหมือนกันนะฮะ Match Pass ในพวกนี้นะครับผมก็หมดเป็นเหมือน1ซีซั่นนะครับผม Match Pass ไอ้ลูกดราก้อนบอลแพ็คดราก้อนบอลก็จะมาใหม่อีกเซตหนึ่งนะครับผมไม่สนใจเลยครับพี่แพ็คดราก้อนบอลมาผมกดแลกแล้วผมขายเอาเศษ booster เลยครับพี่โอใจร้ายเหลือเกินดูสักหน่อยก็ได้นะครับกดเข้าไปดูนิดนึงว่าตัวไหนแบบเป็นถูกชะตาเราเก็บไว้บ้างก็ได้นะครับทำร้ายจิตใจพี่โคเหลือเกินนะครับผมกดแลกปุ๊บขายปั๊บ <laughs> ส่วนกิจกรรม8 ปี eFootball Mobile นะครับก็ยังคงอยู่อีก 1-2 สัปดาห์นะครับผมพรุ่งนี้เนี่ยคาดว่าก็น่าจะมีอีเวนต์ภารกิจนะครับมาเพิ่มให้เราได้เก็บเพิ่มนะฮะเพื่อทำ quest เพิ่มให้เปิดให้ครบ 21 ตัวนะครับเปิด 21 ครั้งไม่ใช่ 21 ตัวเปิด 21 ครั้งเมื่อไหร่นะครับเราก็สามารถที่จะเปิดเลือกฟรีได้ 1 ตัวนั่นเองนะครับผมเนาะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาครบ 21 เลยหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะมีลุ้นนะหรืออาจจะยังไม่ถึงอาจจะยังไม่ครบนะครับอาจจะค่อยๆทยอยมาจาก login นะครับ quest อาจจะไม่ถึงภารกิจอาจจะไม่ถึงแต่ login รวม login แล้วก็อาจจะถึงในสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะรู้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ฮะส่วนเรื่องอื่นๆที่เป็นทางการนะครับผมก็คงต้องเป็นข่าวในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรที่เป็นทางการเพิ่มเติมนะครับโอเคนะครับส่งท้ายด้วย ID จะดวงดีสักแค่ไหนวะครั้งก่อนก็ได้โอเว่นไปแล้วนะ ID เนี้ย เปิดได้เหลืออีก 2 ครั้งดูสิว่าเผื่อฟลุกครับแม่บางคนทักแชทมาพี่ผมได้ 3 ตัว 4 ตัวแล้วนี่โอ้โห บุญคนทำด้วยทำอะไรอะไรนะบุญทำด้วยอะไรนี่ลิ้นผมจะพันเลยนะจริงๆผมจะหลับแล้วนี่เนี่ยจะนอนแล้วเนี่ยอ่ะหนึ่งครั้งสุดท้ายครับปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือเปล่าสำหรับวันนี้ไม่มีโอเคแค่ได้ลิเบรี่มาผมก็ภูมิใจแล้วทุกคนนะอย่าอิจฉากันเด้อเล่นไปครับผมหาแรงบันดาลใจให้ตัวเองนะครับหาอะไรทำนะมันจะได้ไม่เบื่อไม่จำเจนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสุดท้ายเสียดายไม่ได้กุลิตเนี่ยยังเสียดายอยู่อีกเลยเนี่ยได้ตัวนี้อยากได้ตัวนู้นอีกนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.